ถ้าคุณมีเพียงหนึ่งข้อต่อไปนี้ ตั้งแต่อดีตชาติส่งผลมาถึงในชาติปัจจุบัน แสดงว่าคุณเป็นผู้ที่มีบุญเก่าติดตัวมา ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ วันนี้มีธรรมะดีๆในหัวข้อเรื่อง สังเกตง่ายๆ เพียงแค่มีหนึ่งข้อต่อไปนี้ คุณคือคนที่มีบุญเก่าติดตัวมา ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากทุกๆท่าน กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ โบราณกล่าวไว้ว่า แข่งอะไรแข่งได้ แต่แข่งบุญวาสนา อย่าไปแข่งเลย จะไปเที่ยวแข่งบุญวาสนากับคนอื่น ให้เสียเวลาทำไม แข่งกับตัวเองจะดีกว่า ว่าด้วยเรื่องผู้ที่มีบุญมาก หรืออุปทาน มันเหมือนกระต่ายกับเต่าวิ่งแข่งกัน ผู้ที่มีบุญมากย่อมได้เปรียบ แต่ถ้าหลงระเริง คิดว่าคู่ต่อสู้ไม่มีทางชนะตนเองได้ ก็อาจเป็นผู้แพ้ได้เช่นกันค่ะ คนทั่วไปแม้จะมองไม่เห็นบุญ เพราะบุญเป็นนามธรรม แต่ก็สามารถรับรู้อาการของบุญหรือผลของบุญได้ หรือเมื่อเกิดขึ้นแล้วทำให้จิตใจชุ่มชื่น เป็นสุขใจ เต็มอิ่มใจ เปรียบได้กับไฟฟ้า ซึ่งเรามองไม่เห็นตัวไฟฟ้าโดยตรง แต่เราสามารถรับรู้อาการของไฟฟ้าได้ เช่น เมื่อไฟฟ้าผ่านเข้าไปในหลอดไฟ และเกิดแสงสว่างขึ้น หรือเมื่อผ่านเข้าไปในเครื่องปรับอากาศ แล้วก็เกิดเป็นความเย็นขึ้น เป็นผลที่จะคอยสนับสนุนการกระทำของเราในภพปัจจุบันให้ได้รับผลบุญยิ่งขึ้น ถ้าเรามีความท้อถอยไม่ทำอะไรเลย เราจะไม่ประสบผลเลย เพราะถ้าเราได้กระทำบุญในปัจจุบันนี้แล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับผลในชาตินี้ แต่จะเป็นเชื้อในชาติต่อไป ปัจจุบันของเราจึงสำคัญที่สุด อดีตแก้อะไรไม่ได้แล้ว ปัจจุบันเราทำเหตุให้ดี หรือที่ดีในปัจจุบัน จะเป็นบุญเก่าของวันข้างหน้า ตัวอย่างของผลบุญ ผู้ที่มีอายุยืน เพราะในอดีตไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ผู้ที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เพราะในอดีตไม่รังแกหรือทรมานสัตว์ ผู้ที่มีพลานามัยสมบูรณ์ เพราะในอดีตให้ทานด้วยข้าวปลาอาหารมามาก ผู้ที่มีผิวพรรณงาม เพราะในอดีต รักษาศีลไม่ขี้โกรธ และให้ทานด้วยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มมามาก ผู้ที่มีอำนาจ มีคนเกรงใจ เพราะในอดีต มีมุทิตาจิต ใครทำความดี ก็อนุโมทนายินดีด้วย ไม่อิจฉาริษยาใคร ผู้ที่ร่ำรวยทรัพย์มาก เพราะในอดีตให้ทานมามาก ผู้ที่เกิดในตระกูลสูง เพราะในอดีตบูชาบุคคลที่ควรบูชามามาก แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตน ผู้ที่ฉลาดมีสติปัญญาดี เพราะในอดีตคบบัณฑิต ฝึกสมาธิ เจริญภาวนามามาก และไม่ดื่มสุรายาเมา พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เป็นผู้ที่เลวและประณีตต่างกัน กรรมในที่นี้หมายถึงกุศลกรรม ก็คือ บุญ บุญกับกุศลจึงคู่กันมา บุญทำให้ใจเต็มใจอิ่ม กุศลแปลว่าความฉลาด จึงเป็นเงาตามตัวไปทั่วทิศ เป็นมิตรของเราทุกเช้าค่ำ จะอยู่ใกล้ชิด คอยติดตาม บุญจะทำให้สุขทุกเวลา บุญจะคอยคุ้มครองปกป้องภัย บุญจะไปพิทักษ์คอยรักษา บุญจะคอยอุปถัมภ์และนำพา บุญจะพาให้ถึงมรรคผลพระนิพพาน เหล่านี้ล้วนเป็นผลบุญทั้งในอดีตและในปัจจุบันเกื้อหนุนกันมา ฉะนั้นมงคลในข้อนี้ พระพุทธองค์ชี้ให้เห็นว่า ผู้ที่มีความดีได้กระทำแล้วในชาติปางก่อนนั้น ย่อมเป็นเครื่องสนับสนุนความสำเร็จให้มีมากขึ้น พูดง่ายๆก็คือ คนที่มีพื้นฐานดีนั่นเอง เหมือนกับว่าเรามีพื้นฐานการเรียนดี ย่อมเป็นปัจจัยในการที่เราจะทำกิจการงานอันใด ก็ย่อมที่จะรวดเร็ว ประสบความสำเร็จ ซึ่งผิดกับคนที่ไม่มีพื้นฐานการศึกษาเลย หรือมีพื้นฐานการศึกษาน้อย ก็ย่อมจะมีความยากลำบากและช้าในการประกอบการงานต่างๆ ท่านจึงว่าจะต้องมีคือการสั่งสมความดีเอาไว้ หมายถึง เมื่อเล็กน้อยหมั่นประกอบการศึกษา เมื่อวัยหนุ่มแสวงหาทรัพย์ และเมื่อวัยแก่เฒ่าก็ได้รับความสุขสบาย และผลที่เราได้กระทำไว้เมื่อคราวเป็นเด็ก หรือขวนขวายหาทรัพย์เมื่อเป็นหนุ่ม ผลที่ได้รับก็คือความสบาย นี่คือผลในชาติปัจจุบัน คำโบราณบอกว่า ตอนต้นชอบสบายจะได้ร้ายเมื่อปลายมือ เป็นอันสรุปความได้ว่า ความดีทุกอย่างที่คนเราทำไว้ แม้จะไม่ให้ผลในปัจจุบันทันตาเห็นก็ไม่สูญเปล่า คนส่วนใหญ่ทำไปแล้วก็หวังผลเหมือนกับปลูกมะม่วงวันนี้ อยากจะกินพรุ่งนี้ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้มันต้องรอคอยเวลา โดยเฉพาะ สิ่งที่มองไม่เห็นต้องรอคอยมัน มันมีอยู่ มันไม่ได้หายไปไหน กรรมดีกรรมชั่ว อยู่ในสภาพเดียวกัน ถึงแม้วันนี้จะมองไม่เห็น กรรมชั่วก็ต้องรอส่งผลเหมือนคนดำคนขาวที่เป็นคู่กันไป กรรมดีกรรมชั่ว อยู่ที่อะไร มันจะแรง อันที่แรงก็จะส่งผลก่อน โดยธรรมชาติทุกชีวิตเมื่อยังไม่หมดกิเลสก็ต้องทนรับทุกข์กันไป มากบ้างน้อยบ้างตามแต่กรรมที่ตนทำไว้ เราเวียนว่ายตายเกิดกันมานับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว ถ้ามีใครสามารถเอากระดูกของเรา ทุกๆชาติมากองรวมกัน ก็จะสูงเท่าภูเขา ถ้าเอาน้ำตาของเราที่หลั่งไหลออกมา เพราะความทุกข์ความยากลำบากความเสียใจในทุกๆชาติเอามารวมกัน ก็จะมากกว่าน้ำในมหาสมุทรเสียอีก ใครสามารถเข้านิพพานได้ก่อนทำพระนิพพานให้แจ้งก่อนก็หมดทุกข์ก่อน ที่ยังอยู่ก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดในทุกๆภพทุกๆชาติแห่งวัฏสงสาร ฉะนั้นถ้าใครฉลาดก็ต้องรีบแก้ไขตนเองตั้งเป้าหมายสูงสุดของชีวิต ให้มั่นคงไม่ประมาทในการสร้างความดี หมั่นให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ชำระกาย วาจาใจ ให้บริสุทธิ์ เพื่อกำจัดกิเลสให้หมดไป จะได้พ้นทุกข์ ถ้านิพพานได้จะได้รับความสุขอันเป็นอมตะ ตามอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้าง ดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า จงอย่าประมาท เร่งเดินตามรอยพระบาท บรมศาสดา ถึงจะทำประโยชน์ให้คนอื่นมากมาย ก็ไม่ควรละทิ้งจุดหมายปลายทางของตนเอง เมื่อรู้ว่าอะไรคือจุดหมายปลายทางแล้ว ก็ควรใส่ใจ ขวนขวาย ท่านผู้ฟังคะ ฟังแล้ว ดูตัวเองแล้วคิดว่า ตัวเองพอมีบุญเก่าอยู่กันบ้างไหมคะ ถ้าคิดว่าตัวเองยังมีบุญเก่าที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ก็อย่าเพิ่งหลงดีใจ อย่าหลงระเริงจนลืมสร้างบุญใหม่กันนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องไปอิจฉาและไม่ต้องไปสนใจว่า ชาติที่แล้วเกิดอะไรขึ้น ถึงมาเจอแต่เรื่องแย่ๆ ลองมาบริหารใจ ทำปัจจุบันให้มันดี สิ่งที่ไม่ดีก็แค่ไม่ทำ และไม่เก็บสิ่งที่ไม่ดีมาคิด ให้เป็นขยะในใจ อยู่กับปัจจุบันและทำมันให้ดี สิ่งดีๆจะส่งผลตามมาเองค่ะ และนี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ ขอขอบพระคุณแหล่งที่มา ข้อมูลดีๆ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข มีโชค มีลาภ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ